ขณะที่ผู้นำเอเปคทยอยเดินทางมาถึงไทยเพื่อเข้าร่วมประชุมเอเปคแล้วนะคะ เช่นนายเอมมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศส เดินทางมาถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน หก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที โดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีนำคณะต้อนรับ การเยือนไทยครั้งนี้ฝรั่งเศสไม่ได้เป็นสมาชิกเขตเศรษฐกิจเอเปคแต่มาร่วมในฐานะหนึ่งในสามแขกพิเศษของรัฐบาล และก่อนเข้าร่วมประชุมมีกำหนดพบหารือทวิภาคีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้นำสิงคโปร์ที่เดินทางมาถึงไทยเพื่อร่วมประชุมแล้วเช่นกัน โดยนายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เดินทางถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที โดยมีนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนำคณะต้อนรับ รวมทั้งนายกราบิเอล บอริกฟอนต์ประธานาธิบดีเขตเศรษฐกิจชิลี เดินทางถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน หก เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาที โดยมีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นผู้ต้อนรับค่ะ